เรามา get ready ไปโรงพยาบาลกัน อันนี้คืออาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทากันแดด เพราะว่าช่วงนี้แว้นมอเตอร์ไซค์ไปกับเพื่อน เนื่องจากว่ามันหาที่จอดรถยนต์ลำบากนะคะ ก็เลยขอติดมอเตอร์ไซค์เพื่อนไป แล้วแบบตอนเย็นเราไปกินข้าวเวลาไปต่างๆก็ค่อยแบบสลับกันอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ ก็เลยต้องโบกทั้งกันแดดหน้าแล้วก็กันแดดตัวนะคะ ปึ๊บ ซึ่งวันนี้จะเป็น เอ่อ วันสุดท้ายที่เราจะได้ตื่นสาย เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะเริ่มไปลาวแล้วนะคะ ก็จะต้องไปถึงโรงพยาบาลก่อน เจ็ดโมง เพราะว่าเริ่มราวประมาณ เจ็ดโมงนะคะ เฮ้ย เก็บช่วงเวลาที่มีความสุขนี้ไว้ ช่วงนี้ก็คือจะทากันแดดโอลี่เลย ว่าไปโรงพยาบาลก็ใส่แมสนะคะ ก็เลยนั่นแหละ แค่กันแดดก็พอ แล้วก็นี่ได้มาใหม่ เดี๋ยวจะพกไปโรงพยาบาลด้วย เอาล่ะ เพื่อให้ปากของเรามีสีสันบ้าง ไม่ดูโทรมจนคนที่เห็นตกใจ อืมสวย เท่านี้พอ ปึ๊บ เดี๋ยวเราก็จะพกอันนี้ไปด้วยนะคะ มันก็จะกันแดดผิว เพราะว่าซิ่งมอเตอร์ไซค์ เมื่อวานเลิกไว ได้ขับรถกลับมาหอตอนประมาณบ่ายสอง คือคอนกรีตถนนนะทุกคนมันแผ่ความร้อนแบบร้อนมาก นั่นแหละ เราก็เลยไปเมาส์กับเพื่อนว่า เออ ที่เราขับรถกลับมาน่ะ มันร้อนเนาะ อะไรเงี้ย เพื่อนก็เลยบอกว่า เออ มันอาจจะร้อนเพราะเรากลับไวมึง แต่ว่ามันจะไม่มีแบบนี้อีกแล้ว <laughs> ก็คือเราจะไม่ได้กลับไวแบบนี้อีกแล้ว ก็เลย ดีหรือไม่ดีวะ อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ เราก็เลยต้องโบกกันแดดนะครับ แดดเรียบร้อยก็จะมากิน วิตามินกันนะคะ เป็น แบล็กมอร์ เรากินสองอันนี้ อันนี้คือเกี่ยวกับแบบพวกแบบสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย แบบการเป็นหวัด แล้วก็อันนี้เป็นแบบเส้นผมเล็บอะไรอย่างเงี้ย คือตัวนี้เราชอบกินเวลาที่ต้องใช้ร่างกายเยอะๆ ซึ่งก็เป็นช่วงนี้แหละ เพราะว่าเหมือนน้องจะทำให้แบบไม่สบายยากขึ้น อันนี้แบบส่วนตัว เพราะว่าตั้งแต่กินมารู้สึกว่ากินช่วงสอบแล้วมัน work เพราะว่าปกติช่วงสอบคือใช้ร่างกายเยอะมาก แล้วก็จะชอบป่วย แต่เราห้ามป่วยช่วงนั้น ก็เลยต้องนั่นแหละ แค่สองอันนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้ก็จะเรื่องผม เสร็จแล้วก็จะมาเก็บของไปโรงพยาบาลนะครับผม อันดับแรกใส่ชาร์จ iPad นะคะ เผื่อจดเยอะ ก็จะต้อง น้องจะต้องไม่ทิ้งเราไว้กลางทาง แล้วก็ทิชชู่ เพราะว่าห้องน้ำบางชั้นก็คือไม่มีทิชชู่ เราก็เลยต้องเตรียมไป แล้วก็เผื่อเช็ดนู่นนี่ อันนี้เป็น logbook นะคะ ไว้แบบจดเวร จดหัตถการที่ทำอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ายังไม่ได้จดอะไร เพราะว่ากำลังทำความเข้าใจกับน้องเขาอยู่ว่า เออ ใช้ยังไง นี่ก็เป็นบัตรต่างๆนะคะ หงทอง ตัวช่วยให้เราแบบผ่อนคลาย อันนี้เป็นปากกานะคะ เผื่อไว้จดอะไรเร่งด่วน อันนี้เป็น AirPods เผื่อฟังนู่นนี่ตอนพักเที่ยง แล้วก็จะเป็น iPad เสร็จแล้วก็ผ้าเช็ดแว่น ปึ๊บ แล้วก็จะมีเสื้อกราวนะคะ ซึ่งผึ่งไว้อยู่ แล้วก็เอาลิปไปเรียนด้วย อย่างนั้นผมไปเลยนะเด้อ